น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้จะนำทุกท่านมารับฟังในหัวข้อเรื่อง ท่องให้ดีสามคำนี้อานุภาพเหลือล้น หลวงปู่ท่านว่าไม่ตกนรกแน่นอน ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องของหลวงปู่จันทาถาวโร ท่านได้กล่าวเล่าถึงประสบการณ์การได้สนทนากับยมทูต หลวงปู่จันทาถาวโร ท่านเป็นพระอริยสงฆ์แห่งวัดป่าเขาน้อย อำเภอวังทรายพูน จังหวัดพิจิตร ท่านเป็นพระอริยะที่ได้สนทนากับยมทูต เรื่องราวนี้มีอยู่ว่า ครั้งหนึ่งในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ เมื่อออกพรรษาเป็นฤดูแล้งได้ไปพักอยู่ที่วัดเฉลียงลับ อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ และได้ตั้งใจฝึกปฏิบัติภาวนาตามที่ครูบาอาจารย์ คือหลวงปู่ทับได้สั่งสอนเอาไว้ โดยได้ให้คำสัตย์มั่นเอาไว้ว่าจะไม่ถือนอนเป็นเวลาหนึ่งวันหนึ่งคืน ไม่ถือฉันอาหารใดๆ จะทำความเพียรอยู่ในอิริยาบถสาม คือเดิน ยืน นั่ง เพียงเท่านั้น แล้วก็ตั้งใจหมั่นอธิษฐานจิตว่า ถ้านรกสวรรค์นิพพานมีจริง ก็ขออำนาจ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงดลบันดาลให้ได้เห็นวันนี้หรือคืนนี้ จะได้สิ้นสงสัยว่าพระรัตนตรัยเป็นนายโก ผู้นำโลกสามารถนำหมู่สัตว์ออกจากวัฏสงสารและทุกข์ได้จริง จากนั้นหลวงปู่ก็ออกเดินจงกรม ก้าวขาขวาว่าพุทโธ ก้าวขาซ้ายว่าธัมโม ก้าวขาขวาว่าสังโฆ เมื่อครบสามรอบแล้วก็ย่นคำบริกรรม เป็นก้าวขาขวาว่าพุทธ ก้าวขาซ้ายว่าโธ ทำอยู่อย่างนั้นไม่ได้กำหนดเวลา มีแต่เดินกับยืนวันยังค่ำ พอจิตยึดมั่นกับพุทโธได้ไม่นาน จิตก็ปล่อยวางพุทโธ เหลือแต่ผู้รู้อยู่กับสติ พอจิตรวมลงไปนั้น จิตของท่านก็ได้วางกาย วางลม วางขันธ์ทั้งหมดลง จนได้ระดับสมาธิที่เรียกว่าอุปจารสมาธิขึ้นมา จนกระทั่งเวลาได้ล่วงไปถึงประมาณตีสองกับสามสิบนาที ท่านก็ได้พบเห็นนิมิตผ่านเข้ามาเป็นนายนิรยาบาลแปดคนเดินออกมาจากเฉลียงลับรูปร่างสูงใหญ่มหึมาขนาดมนุษย์ธรรมดาถึงหกเท่า ทั้งหมดมีผิวเนื้อดำแดงสวมเสื้อผ้าสีแดง และมีผ้าแดงเขียนที่ศีรษะมือถือง้าวปลายแหลมเดินเข้ามาหยุดยืนอยู่ตรงหน้าห่างประมาณ สองถึงสาม วาเท่านั้นนายนิรยบาลที่เป็นหัวหน้ากล่าวว่า ท่านอาจารย์พวกข้าพเจ้าทั้งแปดคนเป็นนายนิรยบาลมาจากเมืองนรกมาเอาบุคคลผู้สิ้นอายุสังขารซึ่งเป็นหญิงสาวอายุสิบหกปี เขาหมดเกษียณภพชาติแล้วพวกข้าพเจ้าได้ไปทำลายธาตุขันธ์เขาให้สิ้นลมแล้ว เดี๋ยวเขาจะตามมาภายหลัง หลวงปู่จันทาได้ถามออกไปว่า พวกท่านคือนายนิรยาบาลมาจากนรกจริงหรือจริงสิท่านพวกที่ทำงานอยู่เมืองนรกเหมือนกับพวกข้าพเจ้านี้เรียกว่านายนิรยาบาลนายนิรยาบาลก็เปรียบเหมือนกับพลตำรวจ และมีจ่ายมบาลซึ่งเปรียบเสมือนท่านอธิบดีกรมตำรวจมีหน้าที่คอยควบคุมบัญชาการอีกที หลวงปู่จึงถามต่อไปอีกว่าพวกท่านที่ได้ไปทำงานอยู่ในเมืองนรกนั้นได้ทำคุณงามความดีหรือความชั่วอย่างไร นายนิรยาบาลตอบว่าความดีทั้งหลายก็ทำความชั่วทั้งปวงก็ทำทำเอาหมดทั้งนั้นไม่เลือกเมื่อสิ้นชีวิตแล้วกรรมดีและกรรมชั่วนั้นจึงนำพาไปอุบัติบังเกิดเป็นนายนิรยาบาลผู้มีหน้าที่ที่ต้องทำงานอยู่เมืองนรกอันหาลือโหด หลวงปู่ได้โอกาสจึงถามต่อทันที นรกนั้นอยู่ที่ไหน นายนิรยาบาลจึงคลายความสงสัยให้ฟังว่า เมืองนรกอันร้อนระอุนั้นอยู่ใต้ภูเขาเทวดาลงไปเป็นอีกเมืองหนึ่งต่างหากตั้งอยู่ระหว่างกึ่งกลางของทั้งสามจังหวัดคือเลยชัยภูมิและเพชรบูรณ์นรกนั้นเป็นสถานที่ที่ทุกข์ล้วนๆหาความสุขไม่มีแม้แต่น้อยหนึ่งทุกข์เพราะสัตว์นรกถูกต้มด้วยน้ำร้อนและถูกสังหารด้วยหอกดาบกล้าพระดาบคมของนายนิรยาบาลเป็นทุกข์อย่างนั้นหาสุขไม่มีเลยแม้เศษเสี้ยววินาที หลวงปู่จึงได้ตั้งคำถามคำถามหนึ่งขึ้นมา เป็นคำถามที่แสดงให้เห็นถึงพลานุภาพของพระพุทธศาสนา ที่จะช่วยให้คนพ้นนรกได้ โดยท่านได้เริ่มว่า คนเมืองไทยนี่คงจะไปนรกกันหมดใช่ไหม นายนิรยาบาลตอบว่า เปล่าหรอกท่าน คนที่มีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ และมีศีลธรรมอันดีงามนั้น จะไม่ได้ไปนรก ถึงไปแล้วก็ไม่ได้ลงนรกหรอก หลวงปู่ถามต่อไปว่า คนไทยนี้ไม่ว่าอยู่ใกล้ไกล เมื่อตายแล้ว พวกท่านต้องนำเขามาทั้งหมด ใช่หรือไม่ นายนิรยาบาลตอบว่า ใช่ คนในเมืองไทยนี้ไม่ว่าชาติใด ภาษาใด ศาสนาใด ก็ล้วนมีรายชื่ออยู่ในบัญชีทิพย์ของจ่ายมบาลทั้งหมด เป็นระบบสากล เขาไปจดไว้หมดแล้ว ไม่ว่าจะอยู่ในที่ลี้ลับซับซ้อนอย่างไรก็ตาม จะโกหกพกลมไม่ได้ทั้งนั้น หลวงปู่ได้รับทราบคำตอบจำนวนนรกในเมืองไทยนี้ว่ามีมากมายรวมสี่ภาค ก็ประมาณสี่ขุมใหญ่ๆ และการที่คนต้องลงไปนรกกัน ก็เพราะมีความเห็นผิดในความเชื่อที่ผิดในทางศาสนา เพราะต่างคนต่างอวดว่าศาสนาของตัวนั้นเป็นของดีเลิศประเสริฐแท้ โดยมีความเชื่อและการปฏิบัติที่ผิดความจริง เช่น การเชื่อว่าฆ่าสัตว์ไม่บาป และจะมีผู้ที่คอยรับผลกรรมแทนให้ นายนิรยบาลจึงได้แจ้งแถลงไขเรื่องนี้ว่า การพูดอย่างนั้นก็เป็นเรื่องของคนหูหนวก ตาบอดพูด พูดหลอกลวงโลก และคนอื่นให้หลงตามกันเท่านั้น เพราะเมื่อได้ทำความชั่วลงไปแล้ว ก็ต้องได้รับผลของความชั่วทั้งนั้น และเมื่อทำความดีลงไปแล้ว ก็ต้องได้รับผลของความดีนั้นเช่นกัน เรื่องของกรรมดีหรือบุญนั้น จะส่งให้คนที่กระทำความดี เห็นเส้นทางที่เป็นความจริง คือเห็นว่าทางไปยังโลกมนุษย์ และโลกสวรรค์ มันจะเป็นเส้นทางที่สะอาด เตียนโล่งดี เหมือนกับเขาถางไว้ให้เรียบร้อยดีแล้ว เส้นทางก็จะเป็นไปตามนั้นไม่มีผิดเพี้ยน ส่วนเรื่องของคนที่ทำบาปหรือกรรมชั่วนั้น จะส่งผลให้เห็นว่าทางไปนรกนั้นเป็นของที่สวยงาม แต่แท้จริงแล้วเป็นของที่อันตราย เส้นทางที่ดูสะอาดเตียนดี เขาก็จะเห็นเป็นเปลวไฟ เห็นสัตว์ทั้งหลายที่กำลังร้องไห้คร่ำครวญมีเลือดอาบตัวอยู่ก็สำคัญว่าเป็นกิจกรรมสนุกสนานรื่นเริงบันเทิงนั่นก็เป็นเพราะบาปกรรมทำให้เห็นเป็นอย่างนั้น ส่วนทางไปมนุษย์หรือไปสวรรค์นั้นเขาจะกลับมองว่าเป็นป่ารกชัฏเป็นขวากน้ำ หลวงปู่ได้ซักถามนายนิรยาบาลต่อไปอีกด้วยคำถามที่น่าสนใจว่า สัตว์ทั้งหลายต่างศาสนากันเมื่อตายไปและถูกท่านนำไปสู่เมืองนรกอันหฤโหดแล้วท่านทำอย่างไรต่อกับพวกเขา นายนิรยาบาลตอบว่าเมื่อได้ไปถึงสถานที่นั้นแล้วจ่ายมบาลจะถามว่าเมื่อครั้งเป็นมนุษย์ทำงานใดเลี้ยงชีพบ้างสุจริตหรือไม่บางคนก็ตอบว่าค้าขายบ้างก็ว่าทำไร่ทำนาบ้างก็ว่ารับราชการบ้างต่างๆกันไป โดยจะไม่สามารถโกหกได้เลย จากนั้นจ่ายมบาลจะถามต่อไปอีกว่านับถือศาสนาอะไร ซึ่งบางพวกก็ตอบว่าศาสนาพุทธบางพวกก็ตอบว่าศาสนาคริสต์บางพวกก็ตอบว่าอิสลามและฮินดูแตกต่างกันไป ทีนี้จ่ายมบาลจะถามถึงเทวทูตทั้งห้าคือชาติชราพยาธิมรณะ และเหล่านักโทษในเรือนจำในนรกนั้นแต่ละคนพิจารณาเห็นเป็นไปอย่างไร โดยคำถามนั้นจะถามไปทีละศาสนาตอนแรกก็จะถามศาสนาพุทธก่อนผู้ที่นับถือศาสนาพุทธทั้งหญิงชายก็ตอบว่าเป็นทุกข์ทั้งนี้เพราะอำนาจของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั้นฝังอยู่ในใจของเขาจึงดลบันดาลจิตของคนเหล่านั้นให้เป็นนักปราชญ์คนเหล่านี้มีความฉลาดรู้สิ่งทั้งปวงนั้นตอบคำถามโดยไม่เก้อเขินไม่เดือดร้อนอาทรใจ องอาจกล้าหาญ ต่อจากนั้นจ่ายมบาลก็จะถามอีกเรื่องข้อธรรมเรื่องการทำสมถะวิปัสสนากรรมฐานและศีลสมาธิปัญญามีหลักพิจารณาเป็นอย่างไร นายนิรยบาลดูจะต้องการชี้ว่าหากเป็นผู้นับถือพระพุทธศาสนาด้วยการยึดเอาพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งด้วยอำนาจของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ที่ฝังอยู่ในจิตใจ และเป็นสิ่งที่เขาปฏิบัติอยู่ เขาก็จะตอบได้ โดยทุกๆสรรพสิ่งในโลกเป็นอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา และได้ตั้งคำถามที่น่าสงสัยอยู่สี่ประการเป็นปริศนาว่า วัดหกคืออะไร วัดเจ็ดคืออะไร และสีมาแปดคืออะไร คนที่สำรวมกาย วาจา ใจไว้ได้ และสร้างคุณงามความดีอยู่เป็นประจำก็จะตอบได้ จากนั้นจ่ายมบาลจึงถามว่า พวกท่านเป็นนักปราชญ์ฉลาดรู้จริง ได้รู้จักศาสนาที่ดี เป็นศาสนาที่ล้างบาปได้ เป็นศาสนาที่กลั่นกรองกิเลสได้จริง เป็นศาสนาที่บำเพ็ญบุญกุศล คุณงามความดีให้เกิดมีจริง เป็นศาสนาที่ป้องกันโลกคือหมู่สัตว์ ไม่ให้ไปถึงอบาย ถึงไปก็ไม่ได้เสวยทุกวิบากในอบายนั้น ฉะนั้นพวกท่านจึงไม่ต้องไปตกนรก แต่กลับไปเกิดในเมืองมนุษย์อีก หลวงปู่จึงนึกถึงคำสอนที่ปฏิบัติมาได้ว่า นี่แหละคือเพราะอำนาจของพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสงฆ์เจ้า และศีลธรรมที่ได้ประพฤติปฏิบัติ หมั่นเพียรอุตสาหะ ด้วยละเว้นความชั่วทางกาย วาจา ใจ ด้วยความศรัทธา เลื่อมใสนั้น ติดตามรักษาอยู่เป็นนิจ จะป้องกันไม่ให้ตกไปสู่โลกที่ชั่วได้ ดังพุทธภาษิตที่ว่า ธัมโมหะเวรักขติ ธัมมจาริง แปลว่า ผู้ประพฤติธรรม ธรรมย่อมรักษาไม่ให้ตกไปอยู่ในโลกที่ชั่ว ธัมโมสุจินโน สุขมาวหิตะ ธรรมที่ประพฤติปฏิบัติมั่นคงดีแล้ว ทั้งกาย วาจา ใจ อบายไม่ได้ไปแน่นอน ไฟนรกไม่ได้ไหม้ จะมีแต่สุคติเป็นที่ไปล้วนๆ จ่ายมบาลเล่าต่อไปว่า หากผู้ใดรู้แจ้งเช่นนี้ ก็จะสั่งให้นายนิรยาบาล นำผู้ที่เคารพนับถือศาสนา รู้แจ้งเช่นนี้ ได้กลับไปเกิดยังเมืองมนุษย์อีก ต่อมาจ่ายมบาลก็หันมาซักถามผู้ที่นับถือศาสนาอื่นๆว่า ศาสนาของท่านสอนอย่างไร ผู้ที่นับถือศาสนาอื่นๆ ที่ไม่ใช่ศาสนาที่ดี หรือไม่สอนให้พ้นทุกข์ ไม่ได้สอนให้เป็นคนดีนั้น ก็ตอบว่าไม่รู้ จ่ายมบาลก็ถามเรื่องปริศนาธรรมอีก และหลักสำคัญต่างๆ ที่เกี่ยวกับคำสอนของศาสนาที่ดีทั้งหมด ก็ไม่มีใครตอบได้เลย จากนั้นจ่ายมบาลก็เรียกให้ยมทูต พาคนเหล่านั้นไปลงนรก ซึ่งก็แล้วแต่กรรมของสัตว์เหล่านั้นว่ามีมากน้อยเพียงใด บางจำพวกก็เป็นหมื่นปี บางพวกก็เป็นแสนปี ต่างถูกต้มด้วยน้ำร้อน และถูกสังหารด้วยหอกด้ามกล้า พระด้ามคมของนายนิรยาบาล เป็นทุกข์ไปจนกว่าจะหลุดพ้นจากสถานที่นั้น เมื่อพ้นจากนรกแล้วก็จะต้องไปเป็นเปรต พ้นจากเปรตแล้วเป็นอสุรกาย แล้วเป็นเดรัจฉานต่างๆ ท่องเที่ยวเกิดดับในภพน้อยภพใหญ่ ใช้กรรมใช้เวรอยู่อย่างนั้น ไม่มีวันจบสิ้นได้ เป็นทุกข์แสนยากลำบาก ไร้ทรัพย์ อับปัญญา เพราะความดีของตนไม่มี นายนิรยาบาลได้เล่าเรื่องต่างๆในเมืองนรกให้หลวงปู่ได้ฟังอย่างนั้น และก่อนจะจากไป นายนิรยาบาลก็ได้กล่าวกับหลวงปู่ทิ้งท้ายไว้ ท่านอาจารย์บวชในพุทธศาสนาแล้วจงไปเทศน์และนำพร่ำสอนพี่ป้าน้าอา ให้เขาทั้งหลายเอาพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เป็นที่พึ่ง บำเพ็ญทาน ศีล ภาวนา อย่าได้ลดละ ชีวิตร่างกายล้วนแล้วแต่เสื่อมสลาย พิจารณาธาตุขันธ์ว่าเป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตาอยู่เสมอ จึงจะเกิดความเบื่อหน่าย ไม่ยินดีในโลกสงสารอีกต่อไป จิตใจจะเห็นว่าธาตุขันธ์ไม่พอกับความต้องการ ไม่นานก็จะพลัดพรากกันไปเท่านั้น แล้วจงบอกให้คนเหล่านั้นให้รีบเร่งสร้างบุญ อย่าผัดวันประกันพรุ่ง รีบสะสมแต่บุญกุศล ทาน ศีล ภาวนา กอบโกยเอาบุญกุศลใส่ตนไว้ จะมากจะน้อย ประณีตปานใดก็เป็นของเราหมด ผู้ที่นับถือศาสนาพุทธด้วยน้ำใสใจจริง แม้เพียงน้อยนิด ถึงไปแล้วก็ไม่ได้ตกนรกแน่นอน จากนั้นพวกนายนิรยาบาลก็ลาจากไป ต่อมาไม่นาน หลวงปู่ก็ได้เห็นว่ามีหญิงสาวคนหนึ่งเดินออกมาจากบ้านเฉลียงลับ เมื่อเดินมาถึงก็กราบหลวงปู่แล้วพูดว่า ท่านอาจารย์ ดิฉันหมดเกษียณภพชาติมนุษย์ จะได้ไปสู่เมืองนรก ใจร้อนเหมือนไฟ ขออนุโมทนาส่วนบุญกับท่านบ้างเถิด หลวงปู่ก็เลยอุทิศส่วนบุญให้ว่า แม่หนูน้อยจงตั้งใจยินดีในการโมทนารับบุญกับหลวงพ่อนะ บุญกุศลทั้งปวงที่ได้บำเพ็ญมาขอแบ่งครึ่งให้นะแม่หนูน้อยจงตั้งใจโมทนารับเอาไปเถิดเมื่อเธอได้รับบุญนั้นไปก็กล่าวว่า ใจร้อนๆเมื่อสักครู่เมื่อได้รับส่วนบุญจากหลวงปู่แล้วใจก็เย็นสบายดีจะไปตกนรกไหม หลวงปู่จึงปลอบใจว่าไม่ตกหรอกหนูน้อยจงบริกรรมพุทโธธัมโมสังโฆเสมออย่าได้ลดละอย่าได้ประมาทเมื่อไปถึงนรกแล้วจ่ายมบาลเขาจะซักไซ้ไต่ถามเรื่องเทวทูตทั้งห้าและอำนาจของพุทโธธัมโมสังโฆ ที่ฝังอยู่ในจิตของแม่หนูน้อยนั้นจะตอบได้โดยเร็วพลันสมบัติทั้งหลายทั้งปวงนั้นล้วนเกิดจากพุทโธธัมโมสังโฆทั้งนั้น เธอก็รับคำว่าเจ้าค่ะ จากนั้นก็กราบเสียสามครั้งแล้วขอลาออกเดินทางตามนายนิรยบาลไป หลวงปู่ก็จดจำรูปร่างลักษณะของสาวน้อยคนนั้นไว้เป็นคนผิวขาวไว้ผมยาวใบหน้ารูปใบโพ สวมเสื้อผ้ากลางเก่ากลางใหม่ มีผ้าขาวเฉลียงบ่านุ่งผ้าสิ้นมีลวดลายที่ปลายทั้งสอง ในขณะนั้นเป็นเวลาตีสามกว่าจิตก็เลยถอนออกจากสมาธิพอจิตถอนออกแล้วได้ยินเสียงร้องไห้มาจากบ้านเฉลียงลับซึ่งวัดกับบ้านอยู่ไม่ไกลกันพอตื่นเช้าออกมาบิณฑบาตพอกลับมาถึงวัดก็มีโยมที่เป็นผู้ชายนำอาหารประณีตมาถวายแล้วจึงพูดว่า ท่านอาจารย์ครับเมื่อคืนลูกสาวของข้าพเจ้าเธอได้ขาดใจตายเสียแล้วเมื่อเวลาประมาณตีสามซึ่งไม่น่าเชื่อว่าเมื่อคืนนี้ตอนที่หญิงสาวคนนั้นไปหาหลวงปู่ในนิมิตนั้น ก็เป็นช่วงระยะเวลาตีสามพอดีเลยพูดกับโยมด้วยความถ่อมตนไปว่า อาตมาเพิ่งมาอยู่ใหม่ ไม่เคยพบเห็นลูกสาวของโยม แต่ก็จะแถลงไขให้ทราบ ลูกของโยมคนนั้นหมดเกษียณภพชาติเพียงแค่นั้นเพราะบุญเก่าเขาเอามาน้อย มีนายนิรยบาลแปดคนมาเอาตัวไป พวกนายนิรยาบาลก็มาสนทนากับอาตมาอยู่ที่วัดนี้แหละ เขาบอกว่ามีหญิงสาวอายุสิบหกปี หมดเกษียณภพชาติแค่นั้น แล้วทีนี้ลูกสาวของโยมเป็นคนผิวขาว ไว้ผมยาว ใบหน้ารูปใบโพ สวมเสื้อกลางเกล่ากลางใหม่ มีผ้าเฉลียงบ่า นุ่งผ้าสิ้น มีลายคล้ายงูเหลือมใช่ไหม ใช่แล้วครับ มันไม่ผิดหรอก ลักษณะถูกต้องตรงทุกอย่าง ลูกของโยมเป็นคนมีกิริยามารยาทดูงดงาม เรียบร้อยสุภาพ มีท่าทางเป็นนักปราชญ์ใช่ไหม ใช่แล้วครับ ลูกของข้าพเจ้า เมื่อเกิดมาพอรู้เดียงสาแล้ว ถ้าเขาไม่ได้ทำบุญแล้วจะไม่ยอมไปโรงเรียน ไม่ว่าจะมีงานบุญ งานบวช บุญกฐิน หรือบุญอะไรที่ไหน ใกล้หรือไกล ที่บ้านน้อยเมืองใหญ่ เป็นต้องไปร่วมทั้งนั้น บางทีก็ไปนานเป็นสิบวัน หรือยี่สิบวัน แล้วกลับมาด้วยใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสเสมอ พอหลวงปู่ได้ฉันเช้าเสร็จแล้ว โยมผู้เป็นทายกก็นิมนต์ไปทำพิธีเพื่อเผาศพลูกสาวของเขาตั้งแต่เช้า เมื่อไปถึงหลวงปู่เปิดฝาโลงก็เห็นศพมีรูปร่างหญิงสาวเหมือนอย่างที่เขาไปหาในนิมิตเมื่อคืน พอทำกิจพิธีทุกอย่างเสร็จก็เผาเป็นการเสร็จสิ้น เรื่องนี้หลวงปู่จันทาถาวโรได้เห็นด้วยตนเองว่านรกนั้นมีแน่นอน เพราะได้เห็นทูตานุทูตคือนายนิรยบาลเป็นผู้ส่งข่าวสารให้ทราบ พร้อมทั้งมีคนตายให้เห็นเป็นพยานด้วย ท่านก็สิ้นสงสัยในเรื่องนรกสวรรค์ที่เคยมีมาทั้งหมด ในเรื่องเล่าของหลวงปู่นั้นไม่ได้ระบุว่าหญิงสาวที่ท่านได้พบจะมีสุคติหรือทุคติเป็นที่ไป แต่เมื่อพิจารณาจากกรรมของหญิงสาว แม้เธอจะมีอายุสั้น แต่ก็มีข้อปฏิบัติในขณะที่ยังมีชีวิตเป็นอย่างดี และมีความเย็นใจในตอนสุดท้ายที่ได้มาขอส่วนบุญกับหลวงปู่ไป เชื่อได้ว่าเธอน่าจะไปเกิดในภพภูมิที่ดีได้ แม้ในเรื่องเล่านั้นจะมีการเผชิญหน้าของหลวงปู่กับนายนิรยาบาล เป็นการถามตอบปัญหาธรรม ซึ่งกันและกัน แต่เราก็จะเห็นได้ว่า ทัศนคติหรือจิตที่ถูกตั้งเอาไว้ดีแล้ว จะเป็นเหตุให้มีภพภูมิที่ดีเป็นที่ไป คนที่จะตกนรกในแง่มุมจากเรื่องเล่าของหลวงปู่ก็น่าจะเป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องบุญบาป ไม่เชื่อเรื่องผลของกรรม ทำให้ขาดความรู้ในการดำรงชีวิตที่ถูกต้อง นี่คือเรื่องราวดีๆที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันค่ะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ